ไต้หวันเพิ่งเสร็จสิ้นการเลือกตั้งใหญ่ประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดีสมัยที่ สิบหก และสมาชิกสภานิติบัญญัติสมัยที่ สิบเอ็ด นะคะ แต่บนสื่อโซเชียลมีเดียกลับปรากฏการเผยแพร่คลิปวิดีโอและโพสต์ต่างๆ ที่พาดพิงถึงความไม่โปร่งใสของการนับคะแนนเสียงครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีเน็ตไอดอลชื่อดังไต้หวันบางรายทำการแชร์คลิปหรือโพสต์เรื่องราวเหล่านี้ด้วย จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างส่งผลให้วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งไต้หวันจึงออกมาตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการ ชี้แจงว่าการเลือกตั้งของไต้หวันเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย จึงเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่จะมีการกระทำผิดกฎหมาย ด้วยการโกงการนับคะแนนเสียงเลือกตั้ง โดยภาพหรือคลิปบางส่วนที่ปรากฏบนสื่อโซเชียลมีเดียได้พิสูจน์แล้วว่าผ่านการตัดต่อเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งตอนนี้ได้ส่งเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว หากเพียงศาลตัดสินออกมาว่าหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของกกต.ได้มีการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งด้วยวิธีโกงการนับคะแนนจริง ประธานและรองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งยินดีลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน